โมเมนต์อบอุ่นค่ะ แม่แอดโฉมฉาย กราบพระฟรอยด์ เผยคำพูดซึ้งทำแฟนๆซิทคอม #บ้านนี้มีรักเห็นแล้วหัวใจฟูมากๆ ต้องบอกเลยแหละค่ะว่าหลายคนคงจะอยู่กับบ้านนี้มีรัก บ้านนี้หลังนี้ อยู่กันมานานแล้วจริงๆแล้วค่ะ กับทางด้านของคุณฟอยณัฐพงษ์ตอนนี้ตัดสินใจเข้าสู่ร่มกาสาวพักตร์เป็นที่เรียบร้อยค่ะ เจ้าตัวเองตั้งใจที่จะบวชทดแทนบุญคุณพ่อแม่ มีเพื่อนๆในวงการเองต่างไปร่วมอนุโมทนาบุญกันอย่างอบอุ่นและคับคั่ง ล่าสุด 26 เมษายนที่ผ่านมานั้น ทางด้านของคุณอาร์ต ฉัตรวิไล ลูกสาวนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างคุณโฉมฉาย ฉัตรวิไล เผยคลิปค่ะ เป็นคลิปที่คุณแม่นั้นไปนั่งกราบพระฟอยซึ่งเคยร่วมแสดงเป็นลูกกันในซิทคอมเรื่องหนึ่ง นั่นก็คือบ้านนี้มีรักค่ะ ซึ่งก็แสดงเป็นเวลาหลายปีเลยทีเดียว พร้อมลงแคปชั่นว่า #คุณแม่โฉมฉายมาเยี่ยมพระฟอย #บ้านนี้มีรัก แม่น้อยรักและลิงก์คิดถึงความรักของบ้านนี้จังเลยครับ #ผู้จัดอะไรหัวใจฟุ้งฟิ้งโดยในคลิปแม่แอดเองกราบพระฟอยพร้อมทั้งบอกว่า พระให้พรมาเป็นจิตสำนึกของคนเป็นแม่รักและเป็นห่วงทุกๆคน คิดถึงตลอดไม่ได้เจอกันนาน เห็นจากทีวีก็ได้ชื่นชมกัน ดีใจมากที่มีความสุขมากเจ้าค่ะ และก็ยังมีกัปตันภูทะเนศนะคะ นักแสดงที่เล่นเป็นลูกอีกคนค่ะไปร่วมกับด้วย แฟนคลับเองชาวเน็ตเองที่เห็นนั้นต่างชื่นชมกันเพียบค่ะว่าคิดถึงซิทคอมบ้านนี้มีรักมากๆ จะเป็นอย่างไรมาชมกันเลยค่ะ